สวัสดีค่ะร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้จะพามาดูรถพรวนดินค่ะ ขนาด ห้า แรงเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ก็จะมีเกียร์เดินหน้า สอง ถอยหลัง สอง ก็สามารถพรวนดินได้ขึ้นร่องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกัน เครื่องยนต์ติดง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่ากลับแฮนด์นะคะ ก็จะเป็นสาดร่องหรือว่ายกร่องนั่นเอง ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านก็กดติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ